เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่ กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับเรื่องราวการทำงานของกกต.ค่ะ และวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครมีความสำคัญอย่างไรนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการฝ่ายติดตามประเมินผลการดำเนินงานของพรรคการเมืองของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง คุณภัทรพล อุดมศักดิ์สนะเขตอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณโฟนครับ
ค่ะ
ครับ
เจ้าเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครนี่นะคะ
แล้วก็สวัสดี
มันคืออะไรยังไงคะ
ครับผมครับต้องบอกว่าบรรยากาศช่วงนี้นะครับ บรรยากาศท่านไปที่ไหนนะครับ ท่านจะต้องเห็นว่ามีการหาเสียงเลือกตั้งใช่ไหมครับ ท่านออกจากประตูบ้านท่าน ท่านก็ได้เห็นว่ามีป้ายประชาสัมพันธ์รณรงค์นะครับ หรือจะมีรถแห่ต่างๆนะครับ มันถือว่าชั่วโมงนี้ถ้าไม่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย เราก็อาจจะเป็นถือว่าจะเชยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็ที่ทางกกต.ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ที่จะมีถึงเนี่ยครับ เพราะว่าประชาชนทุกท่านจะต้องเราจะเอาข้อมูลให้ท่านรับทราบข้อมูลต่างๆครับ
อืมค่ะ แล้วเอกสารนี้คือจะบอกรายละเอียดใน ในตัวเอกสารอะไรบ้างคะ พรรคการเมืองผู้สมัครหรืออะไรยังไงอะคะ
อ๋อครับ ต้องขอเกริ่นนิดนึงครับว่าช่วงต้นเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งของเรานะครับ ได้มีการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ หรือที่เราเรียกง่ายๆก็คือท่านสสนะครับ เปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตนะครับ ต้องบอกว่ามีการเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน สองห้าหกหก นะครับ มีผู้มาสมัครนะครับทั่วประเทศนะครับจำนวน สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับในส่วนตรงนี้นะครับของผู้สมัครแบบแบ่งเขตก็จะมีการรับสมัครที่เขตและแต่ละจังหวัดของแต่ละจังหวัดของ ของท่านเองนะครับ และในส่วนที่สองนะครับก็จะมีการเปิดรับสมัคร รับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อนะครับก็คือหลังจากเปิดแบบแบ่งเขตไปแล้ววันที่สองก็จะมีเปิดรับสมัครแบบบัญชีรายชื่อนะครับก็เปิดรับสมัครไปวันที่สี่ถึงเจ็ดเมษายนสองห้าหกหกนะครับณศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเขตดินแดน นะครับ ก็ท่านอาจจะเห็นภาพข่าวต่างๆนะครับว่ามีพรรคการเมือง หลากหลายพรรคเลยครับมาสมัครนะครับมีพรรคการเมืองมาสมัครทั้งหมดหกสิบเจ็ดพรรคการเมืองนะครับคุณโฟนครับ
แต่ละเขตไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ละเขตแต่ละเขตไม่เหมือนกันครับต้องบอกว่า ผู้สมัครแต่ละเขตเนี่ยจะมีมีความหลากหลายต่างกันนะครับแต่ว่าครั้งนี้ในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีความแตกต่างจากในการเลือกตั้งปีหกสองนะครับในปีหกสองมีการเลือกตั้งท่านท่านเลือกหมายเลขใดมันจะเลือกทั้งพรรคทั้งคนในหมายเลขเดียวกัน แต่ในครั้งนี้นะครับมีการเลือก ทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขต แบบบัญชีรายชื่อก็เบอร์หนึ่งแบบบัญชีแบบแบ่งเขตก็เบอร์หนึ่งครับนะครับ
ค่ะ คือในในเอกสารเนี่ยจะบอกว่าใครสมัครบ้างพรรคอะไรบ้างหมายเลขอะไรบ้างรายละเอียดเยอะหมดเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับเอกสารเรามีเราเป็นการอำนวยความสะดวกเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกครัวเรือนได้รับทราบเลยนะครับ
อืมค่ะ
ต้อง ต้องอธิบายนิดนึงครับว่า สำนักงานกกตเนี่ยครับได้ได้รับความร่วมมือจากบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ จะมีอะไรครับในการจัดส่งเอกสารทั้งสองฉบับนะครับเอกสารทั้งสองฉบับก็คือเอกสารแจ้งเจ้าบ้านนะครับหรือที่เราเรียกทั่วไปว่าสสหนึ่งทับหกนะครับ เอกสารฉบับนี้เป็นยังไงครับเอกสารก็เป็นให้แจ้งให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับที่ท่านอยู่ในบ้านของท่านนะครับได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท่านจะทราบว่าท่านอยู่ ในเขตใดหน่วยเลือกตั้งอะไรตำบลใดนะครับท่านจะทราบว่าของท่านเป็นส่วนนี้นะครับ และท่านจะได้รู้ว่าในบ้านของท่านเนี่ยครับว่ามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนกี่คนนะครับ หนังสือฉบับนี้นะในวันเลือกตั้งจริงท่านถือไปด้วยก็ได้ครับเพราะว่าบางทีท่านจำ จำลำดับไม่ได้จำหน่วยเลือกตั้งไม่ได้นะท่านถือฉบับนี้ไปนะครับจะถึงมือท่านเลยนะครับอันนี้เป็นหนังสือเอกสารแจ้งเจ้าบ้านนะครับในส่วนที่สองนะครับก็เป็นเอกสารเรียกว่าเอกสารแนะนำตัวผู้สมัคร หรือพรรคการเมืองไปให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกครัวเรือนสำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับอันนี้ครับคุณโฟนครับ
ค่ะ คือเอกสารแจ้งเจ้าบ้านจะบอกว่าคนในทะเบียนบ้านเรามีใครบ้างอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ เวลาไปเลือกก็สามารถที่จะไปตรวจสอบที่หน้าคูหาได้ไวๆขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกตั้งได้เลย ถูกต้องไหมคะ อันนี้คืออันที่หนึ่งเนาะ คือเอกสารแจ้งเจ้าบ้านนะคะแล้วก็เอกสารแนะนำตัวผู้สมัครคือรายละเอียดของผู้
ต้องใช่ ครับ
ผู้สมัคร เอ่อ ทั้งหมด พรรคอะไรบ้าง เบอร์อะไรยังไง อันนี้คือเอกสารแนะนำตัวผู้สมัคร
ใช่ครับ
ซึ่งมีประวัติด้วยไหมคะ หรือว่าบอกแค่เบอร์ หรือว่ามาพรรคอะไรเท่านั้น หรือยังไง
ในตัวส่วนส่วนเอกสารอ่าเอกสารที่ผมส่ง ไปนะครับเอกสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้สมัครนะครับมันจะมีเนื้อหาประกอบด้วยกันอยู่สี่ส่วน นะฮะจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับก็จะมีส่วนส่วนแรกนะครับคือ
ค่ะ
จะแจ้งทุกบ้านเลยนะครับบ้านผู้มีสิทธิ์นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับหน้าแรกนะครับก็เกี่ยวกับว่าหลักฐาน แสดงตนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับจะเป็นยังไงครับหลักฐานการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับก็เป็นบัตรประชาชนนะครับถ้าท่านมีบัตรประชาชนท่านอย่าลืมนะครับท่านพกบัตรประชาชนไปด้วยนะครับบัตรประชาชนหมดอายุก็ใช้ได้นะครับ หรือบัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายท่านและมีเครื่องหมายประจำตัวบัตรประชาชน อันนี้ท่านก็ใช้บัตรอันนี้ได้นะครับท่านถือไปนะครับอันนี้เป็นหลักฐานในการใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วก็เป็นหลักฐานอื่นนะครับอันนี้เราจะมีเป็น เป็นหลักฐานอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่าหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานต่างๆแล้วที่กำหนดไว้ อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับในการขอใช้สิทธิแสดงตนนะครับ และในรายละเอียดเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครนะครับเราก็จะมีแก่ว่าข้อห้ามกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับต่างๆอยู่ ส่วนต่อไปนะครับส่วนที่สำคัญก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ขั้นตอนการออกเสียงลงคะแนนนะครับอันนี้ง่ายๆเลยครับบางที จะเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นครั้งแรกนะครับหรือ New Vote นะครับที่จะมีการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับท่านง่ายๆเข้าใจในการเข้าใจง่ายๆก็คือว่า เหมือนท่านถือบัตรประชาชนไปแล้วท่านจะเตรียมเข้าคูหานะครับให้ท่านไปตรวจสอบกันครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตรวจสอบรายชื่อ นะครับจากเอกสารหน้าหน้าหน่วยเลือกตั้งนะครับจะมีหน้าหน่วยเลือกตั้งนี่นะครับ แล้วก็ท่านไปตรวจสอบรายชื่อก่อนนะครับ ในขั้นตอนที่สองก็คือง่ายๆครับท่านแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือบัตรที่ทางราชการออกให้ นะครับอันนี้แจ้งจากขั้นตอนที่สองจากคณะกรรมการประจำหน่วยนะครับขั้นตอนที่สามเป็นไงครับขั้นตอนที่สามท่านก็รับบัตร นะครับคุณโฟนครับครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งปีหกสองอีกเหมือนกันนะครับมีความแตกต่างกันในปีหกสองจะมีการรับบัตรหนึ่งใบใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ไปในครั้งนี้จะมีการรับบัตรสองใบ บัตรสองใบเป็นไงครับบัตรสองใบก็จะเป็นแบบแบ่งเขตใบหนึ่งเลือกพรรคแบบบัญชีรายชื่อนะครับสองใบนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนที่สามในการรับบัตรเลือกตั้ง อันที่สี่ครับขั้นตอนที่ท่านจะต้องเข้าไปในคูหาของท่านนะครับท่านจะต้องกาเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมาย ของผู้สมัครแต่ละ แบบ แบบแบ่งเขตก็จะมีแบบให้ท่านได้กาเครื่องหมายกากบาทนะครับแบบบัญชีรายชื่อก็จะมีช่องให้ท่านนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ห้านะครับเมื่อท่านลงคะแนนเสร็จแล้วนะครับท่านพับบัตรเลือกตั้ง แล้วหย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตัวท่านเองนะครับในคูหานะครับเราก็จะมี หีบบัตร ทั้งสองใบนะครับแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง นะครับคุณโฟนครับอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วก็เราก็ได้รับ อ่า เรื่องราวของความอนุเคราะห์นะคะ แล้วก็ใช้บริการของไปรษณีย์ จัดส่งทางไปรษณีย์นะคะ เท่านั้น ไม่มี ไม่มีจัดส่งโดย เอ่อ การขนส่งอื่นๆนะคะ ใช้ไปรษณีย์อย่างเดียว ถูกต้องนะคะ
ต้องครับ
ค่ะ
ครับ
เอกสารพวกนี้จะถึงบ้านสักเมื่อไหร่อะคะ แล้วถ้าตกหล่นเราจะไปเช็คได้ที่ไหนหรือเปล่า มีคำแนะนำไหมคะ
อ๋อมีครับมีครับ
อืม
แต่แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับให้
เชิญเลยค่ะ
ท่านผู้ฟังได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับว่าในเอกสารฉบับที่ผมส่งไปนั้นนะเป็น เป็น เป็นมันจะมีภาพด้วยนะครับแบบบัญชีรายชื่อ ต้องบอกว่ามันมีรายชื่อผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งอันนี้นะครับเราจะมีท่านจะเข้าใจง่ายๆเลยนะครับจะเป็นเขตเลือกตั้งนะครับเราจะมีภาพเครื่องหมายพรรคการเมืองนะครับมีรูปผู้สมัครนะครับมีหมายเลข มีพรรคนะครับท่านจะตรวจดูว่ามีชื่อสกุลอายุการศึกษาอาชีพอยู่ในนั้นนะครับอันนี้เป็นแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับที่จะมีแต่ละเขตเราสมมติถ้าท่านอยู่เขตหลักสี่นะครับเขตหลักสี่เนี่ยท่านเขตเลือกตั้งเราก็จะมีว่าผู้สมัครในเขตหลักสี่ของท่านมีลำดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับอันนี้เป็นแบบ แบบแบ่งเขต ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นแบบบัญชีรายชื่อนะครับ แบบบัญชีรายชื่อเราก็จะมีผู้สมัครทุกพรรคการเมืองที่มาสมัครนะครับพรรคการเมืองมีทั้งหมดหกสิบเจ็ดพรรคการเมืองนะครับเราจะมีการเรียงลำดับหมายเลขผู้สมัครที่จับเบอร์ได้นะครับตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกสิบเจ็ดนะครับ ในรายชื่อแบบบัญชีรายชื่อนะครับก็จะมีโลโก้พรรคนะครับอันนี้เราสกรีนเราเราอ่าเป็นสีเลยนะครับสีสีเลยนะครับเราจะส่งให้ประชาชนเป็นสีสีในโลโก้พรรคเนี่ยจะเป็นเป็นสีท่านจะมองเห็นโลโก้พรรคได้ชัดเจนเลยนะครับในเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครนะครับ และจะมี รายชื่อแต่ละพรรคเนี่ยครับจะมีเสนอรายชื่อบุคคลให้เป็นนายกรัฐมนตรีท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อตรงนี้ได้นะครับดูรายชื่อเอ๊ะเรา เราสนใจพรรคนี้ว่าเขาเสนอรายชื่อบุคคลใดเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับแบบสสบัญชีรายชื่อนะครับก็จะมีสมัครไม่เกินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคนนะครับ บัญชีรายชื่อนะครับและสุดท้ายนะครับก็จะมีนโยบายของแต่ละพรรค นะครับนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งว่าท่านจะทำอะไรประชาชนจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับอันนี้เรียกว่าแบบบัญชีรายชื่อครับคุณโฟนครับ
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุรัฐสภา กับรายการ เปิดประตูสู่กกต ดำเนินรายการโดย นันประภัสเฉลิมสินหิรัญ
ก็ทราบมาว่าทางบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ยนะคะ มีการตั้งเป็นศูนย์ประสานงานการขนส่ง ทั้งบัตรเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย เพราะว่าต้องมีการส่งไปยังต่างประเทศเนาะสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักร แล้วก็ยังต้องส่งไปตามที่ต่างๆอีกหลายๆที่เลย แล้วก็ภารกิจอันนี้อีกอันนึงก็คือการส่งเอกสารแจ้งเจ้าบ้านกับเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครจำเป็นที่จะต้องถึงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาเราไม่ได้รับเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครหรือเอกสารแจ้งเจ้าบ้านนะคะ ตัวประชาชนเองก็สามารถที่จะไปค้นหาข้อมูลได้นะคะ ในการที่จะตรวจสอบว่าตัวเองอยู่ที่ไหนหรือว่ารายละเอียดเป็นยังไงเข้าไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
อ๋อครับเรามีเรามีทั้งหลายช่องทางต้องบอกว่าถ้าท่านอยู่ในพื้นที่นะครับเอ่อ เราได้มีการประชุมร่วมร่วมกันนะครับว่าถ้าท่านอยู่ในพื้นที่แล้วเอ่อเอกสารที่ท่านเราจะส่งเอกสารท่านไม่ได้ของท่านนะครับให้ท่านได้ติดต่อกับทางไปรษณีย์ได้เลยอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะมีสำรองเอกสารไว้ให้ทางไปรษณีย์นะครับทำให้ประชาชนในเขตนั้นนะครับได้เอกสารทุกครัวเรือนถ้าท่านจะได้อยากจะเห็นเอกสารของจริงรายชื่อจริงผู้สมัครจริงรูปหน้าตาเป็นยังไงอันนี้เราจะมีท่านถ้าท่านไม่ได้รับท่านก็บอกกับทางไปรษณีย์ได้เลยนะครับหรือในส่วนหนึ่งนะครับถ้าท่านอยู่ใน ในต่างจังหวัดนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเรามีสำนักงานประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะครับอันนี้ท่านขอรับเอกสารได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ อันนี้เป็นเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครนะครับแต่ส่วนบางท่าน อยากแบบติดต่อง่ายๆนะครับอยากให้ท่าน เข้าแอปพลิเคชัน Smart Vote ของกกต.อันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับปัจจุบันนะครับมียอดดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ล้านล้านกว่าคนแล้วครับนะครับเป็นยอดดาวน์โหลดที่ประชาชนสามารถติดต่อข้อมูลอยากดูรายชื่อผู้สมัคร อยากดูรายชื่อทั้งรูปถ่ายผู้สมัครอันนี้ท่านสามารถโหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้เลยครับ
คราวนี้เรามาคุยกันต่อถึงเรื่องของเอกสารแนะนำตัวผู้สมัคร อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เรียนกันไปให้ทราบนะคะว่าในเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครก็จะบอกถึงขั้นตอนวิธีการว่ามีผู้สมัครในเขตของท่านเนี่ยกี่คนหมายเลขอะไรบ้างจากพรรคอะไรบ้าง รวมไปถึงแบบบัญชีรายชื่อของพรรคต่างๆ มีใครบ้างยังไงบ้าง รวมไปถึงแคนดิเดตนายกด้วยใช่ไหมคะ ของแต่ละพรรคที่ส่งถูกปะคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ แล้ว แล้วมีสาระความรู้อะไรใน ในเอกสารที่แจ้งให้กับประชาชนทราบอีกไหมคะ
ครับเป็นเอกสารที่ ประชาชนสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายด้วยตัวท่านเองนะครับก็คือเราจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่า ในบัตรสองใบนั้นนะครับ บัตรสองใบ ใบที่หนึ่งนะครับกากบาทเลือกสสแบบแบ่งเขต ได้หมายเลขเดียว นะครับ อีกใบหนึ่งกากบาทเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อก็หมายเลขเดียวเหมือนกันนะครับเพราะว่า เพราะว่าถ้าท่านกาเกินหมายเลขก็จะเป็นบัตรเสีย นะครับส่วน ข้อมูลต่างๆที่ท่านจะได้รับความรู้จากเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องบทบาทหน้าที่พลเมืองในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเสียงหนึ่งเสียงของท่านเนี่ยเป็นเสียงที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าท่าน จะ เป็นการกำหนดอนาคตของประเทศไทยนะครับเพราะว่าอยากขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับเลือกคนดีเข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศ นะครับเพราะว่าเมื่อท่านเลือกผู้แทนแล้วท่านก็สามารถติดตามตรวจสอบการทำงานว่าจะไปทำหน้าที่ในการปกป้องผลประโยชน์ ของประเทศชาติและประชาชนนะครับอันสิ่งนี้คือเป็นบทบาทหน้าที่ของพลเมืองในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับส่วนในการเตรียมความพร้อมไปการเลือกตั้งครับผมนะครับ ก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับเป็นการตรวจสอบรายชื่อนะครับ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วันก่อนวันเลือกตั้งนะครับให้ท่านตรวจสอบรายชื่อ จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งณที่เลือกตั้งหรือบริเวณใกล้เคียงที่เลือกตั้งอันนี้นะครับเราจะมีไว้ในเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครนะครับ และ ยี่สิบ วันก่อนการเลือกตั้งตรวจสอบรายชื่อจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และที่เลือกตั้งจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน ครับเพราะว่าเมื่อท่านได้รับหนังสือแจ้งเจ้าบ้านนะครับเผื่อมีการรายชื่อตกหล่นนะครับท่านจะได้แจ้งได้ทันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญตรงนี้ครับที่เราแจ้งหนังสือฉบับนี้ไปครับ
ค่ะ ใน ใน ในเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครนี้เราบอกถึงบัตร เอ่อ ตัวบัตรเลือกตั้งด้วย ที่บอกว่ามี สอง ใบเนาะ ทั้งบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตกับบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ บอกสี บอก รายละเอียดวิธีในการกรอกด้วยหมดทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับในบัตรเลือกตั้งนะครับจะมี แบบแบ่งเขตนะครับเราจะกำหนดเลยครับ แบบเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับเป็นการเลือกคนที่รักนะครับในครั้งนี้นะครับเราได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องบัตรเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตนะครับเป็นบัตรสีม่วง นะครับเป็นบัตรสีม่วงนะครับ ในบัตรนั้นมียังไงบ้างครับในบัตรก็จะมีหมายเลขผู้สมัคร นะครับและช่องทำเครื่องหมายนะครับ ไม่เกินหนึ่งหมายเลขนะครับถ้าท่านทำเครื่องหมายกากบาทนะครับไม่เกินหนึ่งหมายเลขนะครับในบัตรแบบแบ่งเขตนะฮะและว่าในช่วงท้ายบัตรเลือกตั้งนี้ครับก็จะมีนะครับว่าถ้าประสงค์ออกเสียงไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมช่วงข้างล่างนะครับอันนี้ท่านจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
ค่ะ
ครับ ส่วน ส่วนแบบบัญชีรายชื่อครับก็จะเป็นเลือกพรรคที่ชอบ นะครับ ในแบบบัญชีรายชื่อนะครับบัตรเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อนะครับก็จะเป็นบัตรสีเขียว บัตรสีเขียวก็จะมีทั้งหมายเลขผู้สมัครของพรรค นะครับเครื่องภาพเครื่องหมายพรรคการเมืองนะครับชื่อพรรคการเมือง ในในในบัตรนี้จะมีความ มันมีทั้งสามอย่างนะครับหมายเลขผู้สมัคร ภาพเครื่องหมายภาพเครื่องหมายก็คือโลโก้พรรคนะครับถ้าภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆนะครับภาพเครื่องหมายพรรคแล้วก็ชื่อพรรคการเมืองนะครับแล้วก็ช่องลงช่องทำเครื่องหมายลงคะแนนนะครับในส่วนบัตรนี้ทั้งสองบัตรนะครับก็จะมีถ้าประสงค์ไม่ออกเสียงลงคะแนน ไม่เลือกบัญชีรายชื่อผู้สมัครพรรคการเมืองนะครับแล้วก็มีช่องให้ท่านทำเครื่องหมาย กากบาทในช่องสี่เหลี่ยมอยู่ใต้ล่างของบัตรเลือกตั้งครับ
อืม
นะฮะบัตรนี้ครับ
ค่ะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะต่างจากการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนั้นใช้บัตรใบเดียวเนาะ อันนี้เป็นบัตร สอง ใบ และสีก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะแยกออกเป็นแบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะว่า
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเกิดตกหล่น หรือว่าท่านไม่ ไม่เห็นเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครส่งไปที่บ้านของท่านนะคะ ท่านสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลนะคะ ได้จากที่ไหนบ้างอีกนะคะ นอกเหนือจากการส่งทางไปรษณีย์ ถ้าสมมุติเราเกิดตกหล่นเราหาไม่เจออย่างเงี้ยค่ะ เราจะไปตรวจสอบได้ที่ไหนขอย้ำอีกทีค่ะ
ในส่วนของ ถ้าท่าน ไม่ได้รับเอกสารนะครับหรือว่าเอกสารไม่ถึงมือท่านไม่ถึงในครอบครัวของท่านนะครับท่านสามารถ ส่วนที่หนึ่งนะครับคือแจ้งมาที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่นะครับของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับแต่ถ้าท่านอยู่ในพื้นที่นะครับท่านก็แจ้งที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัด ได้เลยนะครับส่วนนี้นะครับส่วนที่สองนะครับแอปพลิเคชัน Smart Vote ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าบางทีท่านอาจจะ ไกลเดินทางมาไม่สะดวกอะไรเงี้ยครับท่านสามารถ ท่านสามารถขอเปิดในแอปโหลดแอปพลิเคชันอันนี้ได้และในส่วนที่สามนะครับ เราจะมีการ ประชาสัมพันธ์แจ้งกับทางไปรษณีย์นะครับว่าเมื่อท่านไปส่งจดหมายแล้วเมื่อมีประชาชนบอกว่าเอ๊ะเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครเนี่ยไม่ได้รับนะครับท่านบอกกับทางไปรษณีย์ได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีเอกสารสำรองไว้ให้ทางไปรษณีย์ในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ พร้อมจะมีเอกสารที่ให้ท่านหรือจะมาให้ท่าน ในวันถัดไปก็ยังได้เพราะเรามีการประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องกันนะครับท่านท่านบอกบอกอย่างเงี้ยเราสามารถเอาเอกสารไปให้ท่านได้ทันทีนะครับเพราะพร้อมอยู่แล้วบริษัทไปรษณีย์ไทยพร้อมจะ ให้ข้อมูลต่างๆกับท่านได้นะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นการประชาสัมพันธ์และช่องทางประชาสัมพันธ์ของพรรคการเมืองแต่ละพรรคการเมืองก็จะมีเหมือนกันครับช่องทางพรรคการเมืองแต่ละพรรคการเมืองจะมีเว็บไซต์
ค่ะ
Facebook Fanpage อันนี้จะมีการประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องที่จะนั่น เราจะพยายามหาข้อมูลให้ท่านได้ต่อเนื่องทุกอย่างนะครับอันนี้นะครับขอเน้นย้ำครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าท่านมีความสงสัยหรืออยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นหูเป็นตาแทน กกต.เกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เราก็จะได้ยินแอปตาสับปะรดนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกับ Smart Vote แต่ Smart Vote เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเรื่องราวของการเลือกตั้ง แอปตาสับปะรดนี่ก็คือ เอ่อ โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะคะ เหมือนกับ Smart Vote สามารถดาวน์โหลดกันได้เลย อันนี้ใช้ติดตามเรื่องราวของสถานการณ์การป้องกันการทุจริตการเลือกตั้งนะคะ แล้วมีช่องทางอื่นๆไหมคะ ในการที่เราจะเก็บข้อมูลของการเลือกตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีช่องทางไหนบ้างที่เราสามารถติดตามกันได้คะ
อืมช่องทางเว็บไซต์ของสำนักงานอยากจะแจ้งของเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งไปด้วยได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ
นะครับ นะครับเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ยังมี Facebook Fanpage ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ อันนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆที่ลงใน Facebook Fanpage นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกและประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อให้เข้าถึงกับประชาชนมากที่สุดค่ะ หวังว่าเรื่องราวของ ข้อมูลต่างๆ และก็การทำงานของกกต.นะคะ จะทำให้ท่านได้รู้จัก กิจกรรมต่างๆที่จะต้องเตรียมกันก่อนวันเลือกตั้งมีหลายๆอย่างเลยนะคะ เอกสารแนะนำตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทางกกต.ต้องจัดเตรียมเพื่อที่จะส่งไปยังบ้านแต่ละหลัง เพื่อให้ท่านทราบว่าใครบ้างที่อยู่ในบ้านของท่านลำดับที่เท่าไหร่ในการที่จะไปใช้สิทธิ์นะคะ รวมไปถึงหมายเลขใดบ้างของผู้สมัครที่เขาลงพรรคอะไรไปใช้สิทธิ์อย่างไรอำนวยความสะดวกไปถึงบ้านเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวิทยากรของเรานะคะ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายติดตามประเมินผลการดำเนินงานของพรรคการเมืองของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง คุณภัทรพล อุดมศักดิ์สนะเขตนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และคุณผู้ฟังคะ เปิดประตูสู่กกต.เราจะเจอเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงสามสิบนาทีกันนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ผอ.ภัทรพลและดิฉันนันประภัสลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ